สวัสดีครับ คุณเคยส่องกระจกแล้วถามตัวเองไหมครับ ว่าพอจะมีวิธีไหนบ้างที่จะเหนี่ยวรั้งเวลาเอาไว้ ชะลอให้เส้นผมบนหัวงอกช้าลงหน่อย ให้ผิวพรรณลดริ้วรอยลงบ้าง และให้ร่างกายนี้เหนื่อยล้าจากวัยน้อยลงสักนิด ผมได้ยินมาเยอะมากครับ เยอะจริงๆ เกี่ยวกับสิ่งที่คนเอเชียเรายกย่องกันว่า เป็นดั่งยาวิเศษ มันคือเครื่องดื่มที่เรียบง่าย จนไม่น่าเชื่อ นั่นคือ น้ำถั่วดำคั่วครับ เขาว่ากันว่ามันช่วยให้ผมดกดำขึ้น ทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่ง แถมยังช่วยลดน้ำหนักและล้างพิษในร่างกายได้อีกด้วย และพูดตามตรงนะครับ ตอนแรกผมปัดทิ้งเลย ผมคิดว่า มันจะเป็นไปได้อย่างไรที่ของราคาถูกและทำง่ายๆขนาดนี้ จะให้ผลลัพธ์ที่มหัศจรรย์ได้ขนาดนั้น มันเป็นแค่คำบอกเล่าของคนเฒ่าคนแก่ หรือสูตรคุณย่าคุณยาย ที่ท่านแค่อยากให้ลูกหลานยอมดื่มอะไรที่มีประโยชน์เข้าร่างกายหรือเปล่า ผมสงสัยมาตลอดครับ จนกระทั่งได้ไปเจอกับเพื่อนเก่าคนหนึ่ง เธอสดใสเปล่งปลั่งมาก ผิวของเธอมีความชุ่มชื้นอิ่มน้ำในแบบที่ผมอิจฉาเลย และเธอก็บอกว่าเคล็ดลับก็แค่การดื่มน้ำถั่วดำคั่วหนึ่งกระติกทุกวัน ความสงสัยใคร่รู้ในตัวผมมันพุ่งพรวดขึ้นมาเลยครับ หรือว่าความกังขาของผมมันจะผิด หรือว่าผมกำลังมองข้ามเคล็ดลับสุขภาพที่ ทั้งง่ายและได้ผลดีอยู่ ผมเลยตัดสินใจที่จะทำการทดลองด้วยตัวเองครับ เอาแค่ เจ็ด วันพอ ผมจะดื่มน้ำถั่วดำคั่วทุกวัน เป็นเวลา เจ็ด วันเป๊ะๆ และจะบันทึกทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับร่างกายของผมอย่างละเอียด เจ็ด วันเพื่อพิสูจน์คำร่ำลือ และผมอยากจะบอกคุณตั้งแต่ตอนนี้เลยครับว่า สิ่งที่ผมค้นพบในเช้าวันที่ เจ็ด นั้น มันไม่เพียงแค่ทำให้ผมประหลาดใจ แต่มันเปลี่ยนมุมมองที่ผมมีต่อเมล็ดถั่วสีดำเม็ดเล็กๆ ที่ดูแสนจะธรรมดาหนีไปโดยสิ้นเชิงเลยครับ แต่ก่อนที่เราจะไปติดตามการเดินทาง เจ็ด วันนั้นนะครับ ผมมีของขวัญชิ้นพิเศษสำหรับทุกท่านที่ดูวิดีโอนี้จนจบครับ มันไม่ใช่แค่ประสบการณ์ของผมเท่านั้น แต่มันคือบทสรุปคู่มือสุขภาพฉบับพกพา ที่กลั่นกรองและวิเคราะห์มาอย่างดีว่าคน ห้า กลุ่มใดบ้าง ที่ห้ามดื่มน้ำถั่วดำมากเกินไปโดยเด็ดขาด และสุดยอดอาหารอีก ห้า ชนิดที่ควรกินคู่กัน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของมันขึ้นไปอีก สิบ เท่า นี่เป็นข้อมูลที่สำคัญมากๆ ที่ผมต้องไปค้นคว้ามาอย่างหนัก และผมจะแบ่งปันให้คุณฟรีๆ ในตอนท้ายของวิดีโอนี้ ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ และถ้าคุณก็กำลังสงสัยใครรู้เหมือนผม ถ้าคุณอยากรู้ว่าวิธีบำบัดแบบบ้านๆนี้มันได้ผลจริงหรือไม่ ช่วยทำอะไรให้ผมสักอย่างได้ไหมครับ กดปุ่มไลค์วิดีโอนี้ และแชร์มันไปให้เพื่อนของคุณสักหนึ่งคน ที่คุณคิดว่าเขาก็กำลังมองหาทางออกเรื่องสุขภาพเหมือนกัน การกระทำเล็กๆนี้ แต่มันบอกให้ผมรู้ว่าคุณกำลังอยู่ที่นี่ และร่วมเดินทางสำรวจครั้งนี้ไปกับผมครับ และตอนนี้เรามาเริ่มกันเลยครับ การทดลองจะเริ่มไม่ได้ถ้าไม่มีวัตถุดิบ ผมเริ่มจากการเตรียมของครับ ไม่ใช่ว่าแค่กำถั่วดำมาแล้วต้มต้มไปก็จบนะครับ เพื่อนของผมย้ำนักย้ำหนาว่าต้องเป็นถั่วดำชนิดที่ข้างในเป็นสีเขียว หรือที่บางคนเรียกว่าถั่วดำไส้เขียวครับ เมล็ดมันจะเล็กๆ แน่นๆ เปลือกนอกสีดำสนิท แต่พอลองกัดให้มันแตกออกดู ไส้ข้างในจะต้องมีสีเขียวอ่อนๆครับ เขาว่ากันว่าถั่วชนิดนี้มีปริมาณสารอาหารสูงที่สุด โดยเฉพาะสารต้านอนุมูลอิสระ ผมไปซื้อมา หนึ่งกิโลกรัมครับ ล้างให้สะอาดจริงๆ ใต้น้ำไหล คัดเมล็ดที่ลีบหรือขึ้นราที่มันลอยน้ำทิ้งไป จากนั้นก็ตักขึ้นมาผึ่งให้สะเด็ดน้ำจนแห้งสนิท นี่คือขั้นตอนที่สำคัญที่สุดครับ การคั่วถั่ว ผมตั้งกระทะเหล็กหนาๆขึ้นเตา รอจนกระทะร้อนจัด ผมไม่ใส่น้ำมันหรือเกลือลงไปแม้แต่น้อยเลยนะครับ เป็นการคั่วแห้งล้วนๆ ผมเทถั่วลงไป และเริ่มคนครับ คนไปเรื่อยๆอย่างสม่ำเสมอ ใช้ไฟแค่ระดับกลางค่อนข้างอ่อนเท่านั้น คุณคงไม่อยากให้ถั่วไหม้ใช่ไหมครับ เราอยากให้ถั่วสุกอย่างช้าๆ จากข้างใน กลิ่นหอมเริ่มฟุ้งขึ้นมาครับ ตอนแรกจะเป็นกลิ่นหอมอ่อนๆของเปลือกถั่ว จากนั้นพอเปลือกเริ่มแตกเบาๆ กลิ่นหอมที่เข้มข้นขึ้น คล้ายๆกลิ่นกาแฟคั่ว แต่จะนุ่มนวลกว่า ก็เริ่มกระจายไปทั่วทั้งห้องครัว มันเป็นกลิ่นที่ช่วยบำบัดจิตใจได้ดีจริงๆครับ ผมคั่วอยู่ประมาณ สิบห้า นาที จนกระทั่งได้ยินเสียงมันแตกเปาะแปะเบาๆอ่ะ และเปลือกถั่วก็เริ่มแตกเท่าๆกัน ไส้ข้างในเปลี่ยนเป็นสีเหลืองเข้ม ผมก็ปิดไฟครับ แต่ยังคงคนต่อไปอีกสัก สองถึงสาม นาทีในกระทะที่ยังร้อนอยู่ เพื่อไม่ให้ถั่วไหม้เป็นจุดๆ จากนั้นก็เทถั่วลงในถาดหรือกระดงขนาดใหญ่เกลี่ยให้มันบางๆ เพื่อให้ถั่วเย็นลงสนิท ขั้นตอนนี้บางคนอาจจะเรียกว่าการผึ่งลม แต่ผมแค่ต้องการให้มันเย็นเพื่อเก็บกลิ่นหอมไว้ครับ พอเย็นสนิทแล้วผมก็เก็บมันใส่โหลแก้วที่มีฝาปิดมิดชิด เก็บไว้ในที่แห้งครับ และนี่คือวิธีที่ผมชงดื่มทุกวันครับ ผมจะตักถั่วดำที่คั่วแล้วประมาณ สาม ช้อนโต๊ะ ใส่ลงในกระติกน้ำร้อนเก็บอุณหภูมิ จากนั้นผมต้มน้ำให้เดือดจัดประมาณ หนึ่งลิตรครึ่ง หรือก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตรครับ ผมเทน้ำเดือดจัดลงไปในกระติกทันที ปิดฝาแล้วแช่มันทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาที น้ำแรกที่ได้จะมีสีม่วงแดงเข้มสวยงามมากครับ เหมือนสีไวน์แดงเลย ส่วนกลิ่นนี่หอมจนต้านทานไม่ไหว ผมจะรินน้ำนี้ไว้ดื่มครับ จากนั้นผมก็จะเติมน้ำร้อนลงไปเป็นครั้งที่สอง น้ำครั้งที่สองสีจะจางลงหน่อย เป็นสีน้ำตาลอ่อนๆ และผมก็จะดื่มน้ำทั้งหมดนี้ให้หมดภายในวัน ผมตัดสินใจว่าจะดื่มน้ำนี้แทนน้ำเปล่าไปเลย ตลอด เจ็ด วันครับ วันแรกและวันที่สอง การเปลี่ยนแปลงด้านการย่อยอาหารเนี่ย ต้องสารภาพตามตรงครับว่า วันแรกผมยังไม่รู้สึกอะไรมากนัก นอกเสียจากว่ารสชาติมันดื่มง่ายดี หอมมอ แล้วก็ไม่มีรสฝาดเลย แต่สิ่งที่ชัดเจนที่สุดเกิดขึ้นในเช้าวันที่สองครับ ปกติผมเป็นคนที่มีระบบย่อยอาหารค่อนข้างแปรปรวน แต่เช้าวันนั้นการเข้าห้องน้ำในตอนเช้าเนี่ย มันกลายเป็นเรื่องที่ง่ายดายอย่างน่าประหลาดใจ มันเบาสบายตัวมาก ไม่มีการปวดบิด หรือรู้สึกไม่สบายท้องเลย ผมเริ่มค้นหาข้อมูลดูครับ ปรากฏว่าถั่วดำ โดยเฉพาะหลังจากที่นำไปคั่วแล้ว มันจะปล่อยใยอาหารชนิดละลายน้ำออกมาเยอะมาก ใยอาหารชนิดนี้ไม่เพียงแต่ช่วยทำให้อุจจาระนุ่มขึ้นเท่านั้น แต่มันยังเป็นอาหารชั้นดีให้กับแบคทีเรียชนิดดีในลำไส้ของเราด้วย พูดง่ายๆก็คือผมกำลังเลี้ยงดูกองทัพจุลินทรีย์ของผมนั่นเอง ในศาสตร์การแพทย์แผนโบราณ เขาบอกว่าถั่วดำมีคุณสมบัติในการขับพิษ ผมคิดว่าการขับพิษอย่างแรกที่ผมสัมผัสได้ก็คือการที่มันทำความสะอาดลำไส้ของผม นี่แหละครับ สองวันแรกผ่านไป ร่างกายผมรู้สึกเบาตัวขึ้นเล็กน้อย อาจจะเป็นเพราะระบบย่อยอาหารเริ่มทำงานได้เข้าที่เข้าทางมากขึ้น เก้า เข้าสู่วันที่สาม และวันที่สี่ การนอนหลับและพลังงาน โดยปกติผมเป็นคนที่นอนหลับค่อนข้างยากครับ มักจะพลิกตัวไปมาอยู่นานกว่าจะหลับได้ และมักจะตื่นกลางดึก หนึ่งถึงสอง ครั้งเป็นประจำ แต่ในคืนวันที่สามครับ ผมหลับยาวเลย ผมเผลอหลับไปเร็วกว่าปกติ และพอเสียงนาฬิกาปลุกดังในเช้าวันที่สี่ ผมรู้สึกว่าได้พักผ่อนอย่างเต็มอิ่มจริงๆ มันไม่มีอาการงัวเงียหรืออ่อนเพลียเหมือนที่เคยเป็น ผมก็สงสัยอีกครับว่ามันเป็นเพราะน้ำถั่วดำหรือเปล่า ผมก็ไปค้นข้อมูลอีกครั้ง ถั่วดำอุดมไปด้วยแมกนีเซียมและวิตามินบีรวมครับ แมกนีเซียมถือเป็นแร่ธาตุที่มหัศจรรย์ต่อระบบประสาท มันช่วยให้กล้ามเนื้อผ่อนคลายและทำให้จิตใจสงบลง งานวิจัยทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่หลายชิ้น ชี้ว่าการขาดแมกนีเซียมเป็นหนึ่งในสาเหตุหลักของอาการนอนไม่หลับ หรือนี่ผมจะบังเอิญได้รับแมกนีเซียมตามธรรมชาติที่ดูดซึมง่ายจากเครื่องดื่มง่ายๆนี้โดยไม่รู้ตัว ผมก็ไม่มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกนะครับ แต่ความบังเอิญนี้มันชัดเจนเกินกว่าจะมองข้ามไปได้ พลังงานระหว่างวันของผมก็คงที่มากขึ้นด้วยครับ ผมไม่รู้สึกง่วงเหงาหาวนอนแบบหมดแรงในช่วงบ่ายสามโมงอีกต่อไป มันเป็นความรู้สึกที่ดีมากๆครับ และนี่คือช่วงที่ทุกอย่างเริ่มน่าสนใจครับ วันที่ห้า สัญญาณจากผิวหนัง ผมต้องยอมรับเลยว่า นี่คือสิ่งที่ผมตั้งตารอคอยมากที่สุด คำร่ำลือเรื่องการดื่มน้ำถั่วดำ แล้วผิวสวยนี่มันโด่งดังมากจริงๆ เช้าวันที่ห้า ผมไปยืนส่องกระจกใต้แสงธรรมชาติเลยครับ และผมถึงกับต้องมองซ้ำผิวของผม มันดูสว่างขึ้นครับ มันไม่ใช่ขาวซีดนะครับ แต่มันเป็นความสดใสที่ดูเหมือนมาจากข้างใน ที่สำคัญที่สุดผิวของผมดูอิ่มน้ำมากขึ้น ปกติผมจะผิวแห้งบริเวณแก้มอ แต่ในวันนี้ผิวดูชุ่มชื้นและนุ่มขึ้นเมื่อได้สัมผัส ผมรู้ครับว่า เจ็ด วันมันสั้นเกินไปที่จะเปลี่ยนโครงสร้างผิว แต่การเปลี่ยนแปลงเรื่องความชุ่มชื้นและความสว่างใสมันเกิดขึ้นจริงๆครับ ครั้งนี้วิทยาศาสตร์อธิบายได้ชัดเจนมาก เปลือกของถั่วดำมีสารต้านอนุมูลอิสระปริมาณมหาศาลที่ชื่อว่าแอนโทไซยานิน แอนโทไซยานินครับ นี่คือสารตัวเดียวกับที่สร้างสีดำ สีม่วง สีแดงเข้ม ในพวก superfood อย่างบลูเบอร์รีหรือองุ่นดำนั่นแหละครับ แอนโทไซยานินมีความสามารถในการต่อสู้กับอนุมูลอิสระได้อย่างทรงพลัง ซึ่งอนุมูลอิสระเหล่านี้คือศัตรูตัวร้ายที่ทำให้เกิดความแก่ชรา ริ้วรอย และความหมองคล้ำ พูดง่ายๆก็คือ ตลอด ห้า วันที่ผ่านมา ผมได้อาบเซลล์ในร่างกายตัวเองด้วยเซรั่มชะลอวัยที่ดื่มได้จากข้างในนั่นเอง การเติมน้ำให้ร่างกายอย่างต่อเนื่อง ด้วยน้ำที่อุดมไปด้วยแร่ธาตุแทนที่จะเป็นน้ำเปล่าธรรมดา มันสร้างความแตกต่างได้อย่างชัดเจนจริงๆครับ วันที่หก ความรู้สึกเกี่ยวกับน้ำหนักและรูปร่าง ผมต้องพูดให้ชัดเจนตรงนี้ก่อนนะครับ ว่าผมไม่เชื่อเรื่องการลดน้ำหนักแบบหวบฮาบอ ผมไม่ได้ชั่งน้ำหนักเลยตลอด เจ็ด วันนี้ แต่ในวันที่หกครับ ผมสัมผัสได้ถึงสิ่งหนึ่งอย่างชัดเจน ท้องผมมันแบนลงครับ ผมไม่มีอาการท้องอืด หรือมีลมในท้องหลังมื้ออาหารเหมือนเมื่อก่อน เสื้อผ้าที่ใส่รู้สึกหลวมขึ้นเล็กน้อยบริเวณรอบเอวา นี่ไม่ใช่การลดไขมันนะครับ แต่มันน่าจะเป็นการลดบวมน้ำและลดอาการท้องอืดมากกว่า ถั่วดำมีฤทธิ์เป็นยาขับปัสสาวะตามธรรมชาติ มันช่วยให้ร่างกายขับเกลือและน้ำส่วนเกินออกไป ซึ่งเจ้าน้ำที่คั่งค้างอยู่นี่แหละครับ ที่ทำให้เรารู้สึกตัวหนักๆบวมๆมอ พอรวมเข้ากับการที่ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดีขึ้น ไม่มีของเสียตกค้าง ร่างกายของผมก็เลยรู้สึกเบาและคล่องตัวขึ้นมาก สำหรับผมนี่ถือเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ครับ เพราะมันไม่ใช่การลดน้ำหนักแบบฝืนธรรมชาติ แต่เป็นการที่ร่างกายปรับสมดุลของมันเอง และแล้วก็มาถึงวันที่เจ็ด วันสุดท้ายของความท้าทายนี้ครับ ผมตื่นนอนก่อนที่นาฬิกาจะปลุกเสียอีก ผมรู้สึกตื่นตัว สดชื่นมาก ผมมองเข้าไปในกระจกผิวพรรณยังคงรักษาความชุ่มชื้นอิ่มน้ำของวันที่ห้าไว้ได้ ท้องก็ยังคงเบาสบาย แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความรู้สึกสะอาด จากข้างในครับมันยากที่จะอธิบายนะ แต่ผมรู้สึกว่าสมองปลอดโปร่งขึ้น ร่างกายมีพลังงานแต่ไม่ใช่พลังงานแบบตื่นตัว เพราะถูกกระตุ้นเหมือนตอนดื่มกาแฟนะครับ มันเป็นพลังงานที่นุ่มนวลและคงที่ ผมมองแก้วน้ำถั่วดำในมือ เจ็ด วันก่อน ผมยังสงสัยในตัวมันอยู่เลย เจ็ด วันก่อน ผมคิดว่ามันเป็นแค่เครื่องดื่มของคนโบราณ แต่ในวันนี้ผมเข้าใจแล้วครับ บทสรุปของผมคืออะไรนั่นเหรอครับ น้ำถั่วดำคั่วไม่ใช่ยาเทวดาครับ มันไม่สามารถเปลี่ยนผมหงอกของคุณให้กลับมาดำสนิทได้ในคืนเดียว หรือลบริ้วรอยทั้งหมดได้ในหนึ่งสัปดาห์ แต่มันคือผู้ช่วยที่เงียบขรึมแต่ทรงพลังครับ มันเป็นวิธีบำบัดที่ช่วยชำระล้าง เติมสารอาหาร และปรับสมดุลร่างกายอย่างอ่อนโยน มันช่วยแก้ปัญหาจากต้นเหตุ ช่วยย่อยอาหารเพื่อให้ดูดซึมได้ดีขึ้น เติมแมกนีเซียมเพื่อให้นอนหลับได้สนิทขึ้น และอัดแน่นไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระเพื่อต่อสู้กับความชรา มันเป็นนิสัยเล็กๆในชีวิตประจำวันที่ให้ผลลัพธ์แบบสะสมครับ การเปลี่ยนแปลงมันไม่ใช่แบบตูมเดียว แต่มันค่อยๆเกิดขึ้นทีละนิดทีละหน่อย ผิวของคุณชุ่มชื้นขึ้นอีกนิด การนอนหลับลึกขึ้นอีกหน่อย ร่างกายเบาสบายขึ้นอีกเล็กน้อย และอีกนิดอีกหน่อยเหล่านี้ พอรวมกันเข้าใน เจ็ด วัน มันสร้างความรู้สึกสุขภาพดีที่ชัดเจนมากๆครับ ผมตัดสินใจแน่วแน่ว่าจะทำสิ่งนี้ต่อไป ไม่ใช่ในฐานะการทดลอง แต่ในฐานะส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตครับ แต่อย่างที่ผมได้บอกไปครับ มันไม่ได้เหมาะกับทุกคน แม้ว่ามันจะค่อนข้างปลอดภัย แต่ก็มีคนบางกลุ่มที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ และนี่คือของขวัญที่ผมสัญญาไว้ครับ ของขวัญชิ้นนี้คือบทสรุปโดยละเอียด เป็นคู่มือสุขภาพที่ออกแบบมาเป็นพิเศษในนั้น ผมได้แจกแจงรายละเอียดของคน ห้า กลุ่มที่ควรหลีกเลี่ยงหรือปรึกษาแพทย์ก่อนที่จะดื่มน้ำถั่วดำเป็นประจำ ตัวอย่างเช่น คนที่มีปัญหาเรื่องไตในระยะรุนแรง หรือคนที่กำลังทานยาเฉพาะทางบางชนิดอยู่ ในคู่มือนี้ยังจะเปิดเผยสุดยอดอาหารสีทองอีก ห้า ชนิดที่ควรกินคู่กัน เช่น การเติมขิง สองสาม แว่นสำหรับคนที่มีปัญหากระเพาะอาหาร หรือการต้มรวมกับถั่วแดงเพื่อช่วยบำรุงเลือด นี่คือความรู้ที่มีค่ามากที่ผมอยากแบ่งปันให้กับคุณครับ และเพื่อที่จะได้รับคู่มือสุขภาพนี้ไปเลยฟรีๆ คุณเพียงแค่ทำสิ่งง่ายๆเพียงอย่างเดียวครับ นั่นคือคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปนี้ว่า ฉันอยากสุขภาพดีครับ เพียงแค่พิมพ์ว่าฉันอยากสุขภาพดี ทีมงานของผมจะส่งลิงก์สำหรับดาวน์โหลดของขวัญสุดพิเศษนี้ไปให้คุณทันทีครับ การเดินทาง เจ็ด วันของผมได้จบลงแล้ว แต่ผมเชื่อว่าการเดินทางสู่การมีสุขภาพที่ดีของคุณอาจจะเพิ่งเริ่มต้นขึ้นก็ได้ครับ ถ้าเรื่องราวของผมได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณ หรือถ้าคุณได้เรียนรู้อะไรที่มีค่าในวันนี้ ขออีกครั้งนะครับ ช่วยกดปุ่มไลค์ และที่สำคัญกว่านั้นช่วยแชร์วิดีโอนี้ไปให้กับคนที่คุณรักด้วยนะครับ ไม่แน่ว่าการแชร์เพียงครั้งเดียวของคุณ อาจจะช่วยให้ใครบางคนได้ค้นพบสุขภาพ และความสมดุลในชีวิตกลับคืนมาก็ได้ และอย่าลืมกดปุ่มติดตามหรือ Subscribe พร้อมกับกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ คุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอดีๆในอนาคต เราจะมาสำรวจเคล็ดลับสุขภาพที่ทั้งง่าย และได้ผลอีกมากมายไปด้วยกันครับ ขอบคุณที่รับฟังครับ ขอให้คุณมีสุขภาพที่แข็งแรง และมีจิตใจที่สงบสุข สวัสดีครับ